ใส่ปุ๋ยเร่งยังไงบ้างนะครับก็ถ้าชั่วโมงนี้นะครับ
ใช่ ก็จะใช้ใบออกมาประมาณนี้
อ่า ก็อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเหยียบคันเร่งต่อเนื่อง แต่เหยียบไม่หนักนะนะครับ
ครับ
ก็คือใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ
ครับ
อันเนี้ยหนึ่งกิโลต่อครั้งนะครับ
หนึ่งกิโล
ใส่มาแล้วประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งนะครับ
สี่ครั้งแล้วนะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ บูตต่อเนื่องมา อันเนี้ยผมว่า ห้าแล้วครับน้อง
ห้าโลครับ
ห้ากิโลไปแล้ว
ห้ากิโลใช่ไหมครับ
ครับเป้าหมายที่ว่าอาจารย์โรจน์จะใส่ก็คือ สิบกิโลมั้ง
สิบกิโล
เอ้ยสิบสองกิโลแปลงเนี้ยนะแต่ถ้าแปลงใหญ่นู้นสิบห้ากิโล
อ๋อ อ๋อ
ท่านตั้งไว้สิบห้ากิโล
แล้วไว้ลูกได้กี่ลูกครับอาจารย์
ต้นนี้ก็ แปดสิบครับ
แปดสิบลูกนะครับ
ครับ อันนี้ ตั้งเป้านะ ตั้งเป้าแปดสิบ
ครับ
นะครับ ตั้งเป้าไว้แปดสิบ
แปดสิบลูกต้องใส่ปุ๋ย สิบสองโลใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับสิบสองถึงสิบอ่าถึงสิบหกกิโล
ครับผม
นะครับ ต่อต้นต่อปีสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบเนาะ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวมาชมสวน
อ่า
<laughs> มาชมสวน เนี่ยครับ แปลงสิบปี แปลงห้าปี มาดูครับ ใส่ปุ๋ยต่อเนื่อง ผมว่าห้าหรือหกถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่า ไม่แน่ใจ
อ่า
<laughs> เนี่ยครับ ครั้งละหนึ่งกิโล แล้วก็ทุกอาทิตย์
ครับผม
เป็นแบบนี้ครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูของจริงครับ มาดูของจริงเลย สวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบนะครับ วันนี้ มาเยี่ยมแปลงอาจารย์โรจน์
ครับผม
นะครับ เป็นแปลงต้นห้าปีเนาะนะครับ มาติดตามนะครับว่าใส่ปุ๋ยไปแล้ว น่าจะสี่ครั้งนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ทุกเจ็ดวันต่อเนื่อง
เป็นการบูตปุ๋ย
อ่าเป็นการบูตนะครับ
ครับ
นะครับ มาดูสภาพใบฮะ นะครับ
นี่ครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับผมเป็นลักษณะการเดียวกันหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ แตก แตกนะฮะ แตกด้านข้างด้วยนะครับ
อือหือ
เนี่ยครับ แตกด้านข้าง ครับ แตกด้านข้างนะครับ ได้ทุกช่อเนาะ
ครับก็คือว่า
นะครับ
ใบมาเต็มต้นเลยนะอันนี้
ใบมาเต็มต้น แล้วก็ <coughs> ตอนนี้เขากำลังถ่ายใบชุด ชุดปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นะครับ สังเกตดูข้างล่าง ถ่ายใบเพียบเลยนะครับ เนื่องจากเขาได้ใบพอต้นแล้วเนาะนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยไปล่าสุดไป สี่วันมั้งครับ เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค
อ่า
ปุ๋ยอยู่ด้านล่างแล้วครับ เหลือ ศูนย์จุดสองสี่
โอเค
ศูนย์จุดสองห้า
อันนี้คือตัดไปมิดเลยนะครับ
ใช่ ก็น่าจะถึงรอบใส่พอดีเลย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเช็คความชื้นดูก่อนครับ เผื่อความชื้นไม่ขึ้น ความชื้นอยู่ที่ หกสิบ ครับ เดี๋ยวเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งก็ได้
อืมต้องเติมน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ให้ อ่า ถ้ามีน้ำนะครับ ค่า อี ซี มันจะสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับ
ถ้าแบบนำเครื่องมือไปใช้ปกติเนี่ยต้องเติมน้ำแบบนี้ไหมครับ
อ่าจริงๆถ้าเราเช็คความชื้นจริงๆพอได้แล้วนะน้องกล้องอยู่ที่อยู่ที่ประมาณหก
อืม
หกสิบอะครับ
ครับ
จริงๆตั้งแต่ <coughs> อ่าสามสิบขึ้นไปก็ใช้เครื่องมือวัดได้แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า
คือต้องมีความชื้นประมาณนี้ถึงวัดได้
อ่าแต่ผมอยากจะเช็คว่ามันไม่เกินก็เลยพยายามจะเอาแบบความชื้นให้มันเยอะหน่อย
อืม
นะครับ อยู่ที่เจตนาเหมือนกัน เช็คตรงนี้เนาะ ตัว N ไม่มีทางเหลือรอดแล้วครับ
<laughs> ตัวเอ็นหมดแล้วนะครับเนี่ย
ดินทรายขนาดนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ
เหลือศูนย์แล้วตอนนี้อ๋ออันนี้เป็น
อยากให้ดูเนื้อนะครับมันเป็นดินทรายจริงๆนะครับเนี่ยครับ
เป็นสาย
เห็นเม็ดทรายไหมฮะ
ครับผม
เป็นทรายนะครับเป็นทราย ซึ่งเก็บธาตุไม่ค่อยอยู่อยู่เนาะ นะครับ
โอ้โหไนโตรเจนไปสูงแล้วนะ
ตัว P นะครับ P ไม่เกินเห็นไหมฮะน้องกล้อง
ครับ
ที่บอกว่าถ้าใส่ตัวสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ
P
P จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับไม่เกินไม่เกินยี่สิบ
อ๋อ
นะครับ
คือถ้าเกินยี่สิบเนี่ยมันจะไปกดธาตุอื่นแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับตัว K ก็ K ก็อยู่สามสิบกว่าๆนะครับ
อืม
สามสิบนะครับ
นี่ครับตัว K นะครับ
ครับ ก็
N
ช่วงนี้น่าจะดึงตัว K ขึ้นไปเยอะนะครับ ปกติแล้วเห็นบางแปลงก็จะเหลือหกสิบถึงแปดสิบนะครับ
นี่คือ
แปลงนี้ไม่เหลือ
นี่คือค่า อี ซี นะครับ
ค่า อี ซี จิ้มหน้าๆดูก่อน ขึ้นไหม
ที่นั่นนะ อ๋อนี่ที่นั่นนะ เหลือ สองจุดเจ็ด ครับศูนย์จุด
จุด จุดสองเจ็ดครับ
สองเจ็ด ครับ
ก็ที่ที่เราเคยแนะนำเนาะนะครับถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง นะครับก็แสดงว่าต้องต้องถึงรอบใส่ปุ๋ยนะครับ
อืม
อย่างตัวเนี้ย น่าจะวันที่สี่หรือวันที่ห้าแล้วเนี่ยฮะ มันก็เหลือแค่นี้แหละ
อืม
นั้นนะไม่ต้องกลัวเค็มนะครับ ถ้าอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด
อืม
อันเนี้ย ไม่เกินหรอกครับ เค็มจัดๆนะครับหนึ่งกว่านู่นเลยครับ อันนี้ ศูนย์จุดสอง กว่าเองมันจะหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปเช็คจุดอื่นดู นะครับ อ่าอย่างที่ว่าเวลาที่ผมเช็คเนาะผมจะห่างห่างจากต้นมาหนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย ผมก็จะเช็คแล้ว บางที
ก็ประมาณนี้
อ่า ศูนย์จุดสองนะครับ
จุดสอง
แล้วก็ลึกลงไปด้วยลึกสี่นิ้วอ่า ก็ตัวแทนก็อยู่ที่
ห่างจากต้น
ศูนย์จุดสอง แล้วผมห่างมาสองเมตร นะครับห่างต้นมาสองเมตร
ต้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็
อ่าเห็นไหมตรงนี้ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อ่า ศูนย์จุดสาม
จิ้มนี่ต้องจิ้มให้มิดเลยครับ
ใช่ผมก็จะเช็คอ่าหนึ่งนิ้วสองนิ้วอ่าตรงเนี้ย อ่าตัวนี้พอมีเหลือปุ๋ยบ้างนะครับ นะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็น อ่าตรงปลายทรงพุ่มพอดีก็จะระยะประมาณสามเมตรนะต้น ต้นห้าปีเนาะนะครับ
นี่
ระยะปลายทรงพุ่ม
สลับ
อ่าปลายทรงพุ่มไม่เหลือเลย
นี่หมดเลย
นะฮะ เขาอาจจะใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณนี้ ไม่เหลือครับ
อืมโอเคศูนย์
ไม่เหลือนะครับต้นนี้ก็ดูสภาพใบ <laughs> น้อง
ไปใช้หมดแล้วนะครับ
มันใช้หมดแล้วเนี่ยครับดูสิครับใบขนาดนี้ นะครับ อันนี้คือแปลงนี้ปีที่แล้วก็คือ ใบไหม้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันอาจารย์โรจน์เคยพูดไปบ่อยแล้วก็คือ ซื้อน้ำอยู่ สี่สิบเจ็ด วัน
น้ำไม่พอ
<laughs> น้ำไม่พอ นะครับ <coughs> มีอาการใบไหม้ครับก็เลย ทีนี้ใบชุดเก่าเนี่ย ดูใต้พื้นเนาะเขาทิ้งเกือบหมดแล้ว
ครับ
ทิ้งใบปีที่แล้วหมดแล้วนะครับ
ทิ้งเยอะขนาดนี้แต่ใบก็ยังพออยู่ใช่ไหมปีนี้
ใช่เพราะว่าเขาเขาจะสร้างใบใหม่มานะครับเขาสร้างใบใหม่มาปุ๊บเนี่ย ใบเก่าที่ อย่างที่เราพูดไปหลายคลิปเนาะ ต้นไม้มันใจร้ายครับมันถ้าใบไหนมัน มันเก่าแล้วท่อน้ำแตกหรือว่าใบมันไหม้นะฮะ ท่อน้ำมันแตกเนี่ย <coughs> เขาไม่ซ่อม
อืม
ครับ เขาสั่งเคลื่อนย้ายไนโตรเจนไปที่ใบใหม่
ครับ
ใบนอก แล้วก็เขาจะตัดท่อน้ำแล้วก็ทิ้งใบเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็นการติดตาม เนี่ยครับพวกใบไหม้เนี่ยใบเก่าอะน้องก้อง เนี่ยครับ ใบเก่าที่มันมีอาการใบไหม้เมื่อปีที่แล้วเนาะ
อืม ที่มันสังเคราะห์แสงไม่ดีแล้ว
ครับ ใช่มัน เนี่ย เขาทิ้งหมดแล้วเมื่อเขาได้ใบใบใหม่พอละเขาจะทิ้ง
อืม ครับ
ครับถึงอายุไม่ครบเขาเขาก็จะทิ้ง
อืม
นะครับ สังเกตว่ารุ่นเนี้ยเขาก็จะทิ้งชุดนี้แหละครับ โอเค ใบพร้อมครับปีนี้ อาจารย์โรจน์บอกว่าจะแบก
จะแบก
สายแบก <laughs> แต่ช่วงนี้คือ
จะแบกได้ก็ต้อง
อ่าช่วงนี้ก็ต้องดูใบไปก่อน
ครับ
<laughs> ก็คือใบเปรียบเสมือนพ่อครัวเนาะนะครับพ่อครัววันเนี้ยวันเนี้ยนะครับณชั่วโมงนี้สะสมพ่อครัวไปเยอะแล้วนะครับพ่อครัวชุดนี้แหละจะเป็นกำลังหลัก นะครับในการที่จะผลิตแป้งกับน้ำตาล
ครับ
เอาไปยัดไว้ที่ลูกแน่นอนนะครับเนี่ยครับดูสิครับ ใบเนาะ
ใบแตกลึกเลยครับ
เนี่ยครับ แตกลึกครับเนี่ยครับแตกลึกเข้ามาถึงเนี่ย
อืม
เห็นไหมถ้าเข้าคอเนาะ
ครับ
แตกลึกเข้ามาเลย เนี่ยครับ ได้ทุกนั่นจริง ถ้าปุ๋ยพอนะครับ ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ก็ดูเป็น เขาเรียกว่า
อืม
สูตรใครก็สูตรใคร
ครับ
นะครับ สูตรอาจารย์โลกคือสะสมพ่อครัวเยอะไปก่อน
อืม
เอาเยอะเข้าขู่
ครับ
นะครับเอาเยอะเข้าขู่แต่ถ้าบางท่านก็คือ อ่าสายก็คือทำใบแบบน้อยๆนะครับใบชุดเนี้ยใบข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับเราจะใช้พวกฮอร์โมนหรือพยายามที่จะ ให้ได้โครงสร้างใบที่ <coughs> ที่โครงสร้างเล็กหรืออะไรเงี้ยครับมันก็สูตรแล้วแต่ความถนัดนะครับ
ครับ อืม
ก็อย่างที่คลิปที่แล้วเราเคยคุยไปแล้วว่า หนึ่งบวกหนึ่งอาจจะไม่เท่ากับสองเสมอไป
ครับ
ก็แล้วแต่คนที่ จะมีวิธีคิดแบบไหนต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าดังนั้น
อืม
ถ้ามองย้อนกลับนะครับดังนั้นถ้าคำตอบ จะเข้าเท่ากับสองหรือว่าเราเปลี่ยนจากสองเป็นความสำเร็จดังนั้นสูตรที่จะไปสู่ความสำเร็จทุกคนก็มี
อืม ครับผม
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับดังนั้นมันแล้วแต่จะจับอะไรมาบวกอะไรมาคูณอะไรนะครับไปสู่เป้าหมายก็คือทุกคนต้องการผลผลิต
อืมครับผม
นะครับมันก็มีหลายสูตรเนาะนะครับอันนี้ก็ก็พยายามที่จะ อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับว่า เหตุและผลนะครับมัน มันมุ่งสู่เป้าหมายที่เราอยากได้หรือไม่
ครับ
นะครับ โอเค
โอเค เราตามแล้ว
ครับผม
ครับผม
โหใบ
เดี๋ยวอาจารย์แนะนำนะครับ เพราะว่า คือหลายท่านอยากได้ใบแบบพอที่จะเลี้ยงลูกไปต่อทั้งปีครับผม แต่ว่า เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าจะทำสารแต่ว่าใบยังออกมาไม่เยอะครับผม
จะทำสารใบยังออกมาไม่เยอะนะครับถ้า
เพราะว่าใบ คือใบชุดล่าสุดเนี่ยต้องเอาไปเลี้ยงลูกทั้งปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันยัง ออกมาน้อยอยู่เลยครับผม เดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยครับ
คือ ถ้าชั่วโมงนี้นะครับ ก็ วัดใจแตะแตะเบรกหรือจะแตะคันเร่ง
ครับ <chuckles>
นะครับบางคนบอกว่า อ่ะได้ใบไม่ไม่พอต้น แต่ก็ถ้าจะแตะเบรกก็คืองดใส่ปุ๋ยแล้วรอใบชุดเนี้ยแค่มันกลางแล้วก็
ครับ
แล้วก็ทำสารนะลงสารนะครับแต่ว่า ท่านก็ต้องประเมินดูนะครับว่าเลี้ยงลูกได้ไม่เยอะแน่นอน
อืม
หรือนะครับหรือจะตัดสินใจแบบแตะคันเร่งก็คือบูตต่อ
ครับ
เพื่อให้ได้ใบมันออกมานะครับเพื่อที่พอที่จะ สร้างลูกได้นะครับอาจจะไปเข้าฤดูเต็มฤดูเลย
ครับ
นะครับไม่ไม่ใช่ว่า ทำนอกฤดูเนาะก็จะเข้าเข้าฤดูปกตินะครับแต่ว่า ความชัวร์ก็คือ ได้ลูกแน่นอนแหละ
ครับ
นะครับได้ผลผลิตแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเนาะมันอยู่ที่จังหวะที่ที่เราจะจะวัดใจชั่งใจดูว่าจะเหยียบคันเร่งหรือว่าจะแตะเบรก นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับ
โอ้โฮ
ทุกช่อจริงๆนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับเขาแตกได้ลึกเนาะน้องกล้องเนาะเนี่ยครับพอเขาออกมาตรงเนี้ยนะครับได้กี่คู่ใบนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หก
ครับ
เนี่ยครับได้สามคู่ใบ
โอ้โฮ
นะครับ
พอแล้ว <chuckles>
พอมันใบแตกได้หกเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มแตกข้างมามาหนึ่งคู่เห็นไหม เนี่ยอันนี้ได้สาม
อืม
อันนี้ได้สาม นะฮะฝั่งนี้ได้สี่อ่ะตัวนี้เป็นเป็นถือว่าเป็นอีกกิ่งอันนี้ออกมาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะได้สามใบ ได้สามใบเห็นไหมครับ เนี่ย
ตอนนี้
แตกลึกมากฮะเนี่ยครับแตกลึกเข้ามาอย่างที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยศอกคมนะ
แต่ ครับ
ยังไม่ถึงนะ
อา
<laughs> อ่าศอกกว่าๆนะ นะครับเนี่ยครับ
นี่ก็คือเป็นการเหยียบคันเร่งใช่ไหมอันนี้
ใช่เหยียบคันเร่งมาเดือนเดือนกว่าแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าดูแล้วมันเนี่ยเหมือนเนี่ยครับสภาพใบไหม้นะทุกคนนะ
อา
เนี่ยครับคือปีที่แล้วคือใบจากปีที่แล้วเนาะแต่บางต้นที่มันได้ใบพอต้นไปแล้วมันสั่งทิ้งหมดแล้ว
ครับ
แต่ใบอย่างอย่างกิ่งเนี้ยเนี่ยน้องกล้องลองดูนะ นี่ครับฝั่งเนี้ย เนี่ย ฝั่งนี้มันดูโล่งๆใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฝั่งนี้ดูโล่งๆใบยังไม่พอ
อืม
เขาก็เลยว่าไอ้ใบชุดนี้อาจจะยังมีประโยชน์อยู่นั่นคือฮอร์โมนตัวตัวออกซินที่เขาจะเป็นพ่อบ้านเป็นตัวสั่ง
ครับ
ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้ง เอออย่าเพิ่งทิ้งใบชุดเนี้ยแต่ถ้าได้ใบมาเยอะนะถ้าถ้าสมมติกิ่งนี้ได้ใบมาเยอะไอ้ตัวเนี้ยถูกถูกถูกทิ้งแน่นอน
อืม ทิ้งแน่นอน อ๋อ
นะครับอันเนี้ยถ้าเราดูเนาะเห็นไหมมันจะเห็นเลยว่ากิ่งฝั่งเนี้ยโล่ง ใช่ไหมออกซินมันจะสั่ง นะครับถ้าได้แต่ถ้ากิ่งเนี้ยอ่าเริ่มมีกิ่งข้างกิ่งอะไรมาเต็มๆเนี่ย
ครับ
รับรองว่าเขาทิ้งใบชุดนี้แน่นอน
อื้อฮือ
นะครับ คือ ถึงมันจะเป็นรถต้นเดียวกันนะครับมันก็จะมีย่อยอีกมาอีกว่า กิ่งไหนอย่างตัวนี้พื้นที่รับแสงมีเนาะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับตรงนี้พื้นที่รับแสงมีเมื่อไม่มีใบ
ครับ อืม
เขาต้องรักษาใบไว้
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ ต้นไม้เขาทำเอง
อ๋อ
นะครับเขาทำเองมันมีออกซินเป็นพ่อบ้านนะครับ มาควบคุมตัวมีออกซินนะครับมีจิบเบอริน
ครับ
มีตัวไซโตไคนินมันแล้วแต่ว่าจะสั่งให้ฮอร์โมนตัวไหนมันมันทำงานนะครับสัมพันธ์กันยังไง
อืม ครับ
เหมือนถ้าถ้าทุกคนไม่ <coughs> ไม่เข้าใจก็อาจจะดูในเรื่องของ ถ้าเราปลูกต้นไม้
ครับ
แล้วอยู่กับไม้ใหญ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เห็นไหมว่าบางทีกิ่งที่มันจะไปติดต้นไม้ใหญ่มันจะมันจะสั้นหรือมันจะไม่มี
ครับ
มันจะไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
อา
อันนั้นคือตัวออกซินที่มันเป็นตัวตัวสั่งการ
ครับผม
นะครับนั่นคือออกซินเนี่ยเห็นเลยเห็นไหมเนาะกล้องเป็นใบฝั่งนี้มันไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ครับแต่ถ้าฝั่งอื่นอ่ะใบพอแล้วเขาสั่งเขาทิ้งหมดแล้ว
โอ้โฮ ครับ
เขาทิ้งชุดใบชุดนี้หมดแล้ว
ครับ คือการเหยียบคันเร่งนะครับผม
ครับ
ถ้าส่วนไหนใบยังแบบรู้สึกว่าไม่ ไม่พอใจก็บูสต์สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับผม
ครับก็สิบห้า ห้า ยี่สิบผมก็มองแค่ว่ามัน มันไนโตรเจนมันไม่ได้ไม่ได้เกินมากครับแล้วก็สังเกตใบนู้น
ครับ
แค่ใบกำลังจะเพปุ๊บมันเหมือนสะสมอาหารไปในตัวนะน้องกล้องนะ
ครับ
เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมใบใบหนาแล้วนะเห็นไหมฮะใบเป็นคลื่นละ
อืม ครับ
มันเหมือนแบบสร้างโครงสร้างไปด้วยแล้วในตัวก็คือสะสมอาหารไปด้วยอย่างที่บอกถ้าเราใส่แค่ปุ๋ยตัวหน้าสูง
ครับ
มันได้โครงสร้างใบ
ครับ
นะครับได้โครงสร้างใบแต่แป้งกับน้ำตาลยังไม่มาเพราะว่าเรายังไม่ใส่ให้มันนั่นเอง
อืม
แต่พอเราใส่สิบห้า ยี่สิบนะครับ
ได้หมด
มันเหมือนแบบอ่ะสร้างใบไปด้วยแล้วพร้อมกับอ้าวฟอสฟอรัสคุณก็มีนี่
ครับ
นะครับได้พลังงานเอาตัว เค ก็มีอ่ะไปคนแป้งกับน้ำตาลมามาอัดไว้ที่ใบเลย
อืม
มันเหมือนกับทำไปพร้อมๆกัน
ครับผม
นะครับมันเหมือนกับอ่ะสร้างโครงสร้างไปด้วยอันนี้ก็แตกใบใหม่สร้างโครงสร้างมานะครับแล้วก็ สะสมอาหารก็สะสมไปเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องรอแบบ โอ้พอพอได้โครงสร้างเสร็จปุ๊บอ่ะปุ๋ยตัวหน้าดึงปุ๊บได้โครงสร้าง
อืม
เสร็จปุ๊บอ่ะไปหาปุ๋ยน้ำหาปุ๋ยอะไรมาปุ๊บมาฉีดสะสมอาหาร
ครับ
แต่เนี้ยมันเหมือนแบบสะสมอาหารไปในตัวเลย
อ๋อ นี่ครับ
ครับนี่คืออ่าเอกลักษณ์หรือว่าของของปุ๋ยตัวเขาเรียกว่าตัวพวกปุ๋ยสูตรสะสมอาหารเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ เห็นไหม
นี่ครับ
ใบมันใบหนามากเลยนะ
อืม
เนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นมาแล้ว เนี่ยครับ
นี่คือเราคุยกันเรื่องปุ๋ยแค่ทางดินอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
เขาเรียกว่ามัน ใช่มันสะสมอาหารไปแล้ว ใช่ครับทางดิน
บูทปุ๋ยมาใบมาทุกต้นนะครับ
ใบมาทุกต้น จริงๆผมว่าใบพอแล้วนะนะครับใบพอแล้ว
ก็ใกล้ทำสารแล้วครับอันนี้
ใช่อันนี้ก็ทำก็ทำได้เลย
ครับ
นะครับทำได้เลยแต่ถ้า อยากจะชัวร์ก็รออีกฝนอีกสัก สักสี่ห้าวัน
ครับ
อ่าสักสี่ห้าวันนะครับใบชุดนี้ก็จะกลางพอดีแหละ
ครับ
นะครับก็จะกลางออกมาพอดี
อืมนี่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์แนะนำสักรอบผมเพราะว่า เอ่อว่าเออมีการใส่ปุ๋ย เร่งยังไงบ้างครับ
อ่า
สรุปช่วงท้าย
ใส่ปุ๋ยเร่งยังไงบ้างนะครับก็ถ้าชั่วโมงนี้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะให้ใบออกมาประมาณนี้
อ่าก็อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเหยียบคันเร่งต่อเนื่องแต่เหยียบไม่หนักนะนะครับก็คือใส่สิบห้า
ครับ
ห้า ยี่สิบ
ครับ
อันเนี้ยหนึ่งกิโล ต่อครั้งนะครับใส่มาแล้วประมาณสี่ครั้ง
หนึ่งกิโล สี่ครั้งนะฮะ
สี่ครั้งแล้วนะครับ
สี่ครั้งในระยะเวลากี่ กี่วันครับอันนี้
ก็ เดือนเดือนเดือนนิดๆครับเดือนเดือนกับนิดๆที่ที่ที่ตั้งแต่เริ่มเริ่มใส่เข้ามานะครับ
เดือนนี้ใส่สี่ครั้งแล้ว
ใช่ครับ
โอ้นี่ใบไม่ไหม้นะครับผม
ไม่ครับ <laughs>
ใบสมบูรณ์ดีครับ
ใบสมบูรณ์ดีครับ
ต้น
แล้วก็ถ้าสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้ใบ อะไรเงี้ยครับก็อาจจะ อาจจะใช้ตัวปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำที่ว่า ฉีดพ่นเข้าไปเพื่อจะได้ใบออกมาใบสองใบนะครับแต่ยังไงที่ทางดิน
มันเป็น
เออทางดินก็ต้องใส่นะครับ
ครับ
เพราะไม่งั้นเขาก็จะไปถ่ายใบเก่า นะครับเขาก็ทิ้งใบเก่านะครับได้ใบใหม่ปุ๊บเขาจะทิ้งใบเก่าเพราะว่าปุ๋ยไม่พอ
ครับ
นะครับ เนี่ยครับใบที่เขาเสียหายครับเขาทิ้งหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาได้ได้ใบใหม่มาพอแล้ว นะครับ
เคสส่วนนี้ ก็คือใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบไปกี่โลแล้วต่อปี
เออสิบห้าห้ายี่สิบบูตต่อเนื่องมาอันเนี้ยผมว่า ห้าแล้วครับน้อง
ห้าโลครับ
ห้ากิโลไปแล้ว
ห้ากิโลใช่ไหมครับ
ครับเป้าหมายที่ว่าอาจารย์โรจน์จะใส่ก็คือ สิบกิโลมั้ง
สิบกิโล
เอ้ยสิบสองกิโลแปลงเนี้ยนะแต่ถ้าแปลงใหญ่นู้นสิบห้ากิโล
อ๋อ อ๋อ
ท่านตั้งไว้สิบห้ากิโล
แล้วไว้ลูกได้กี่ลูกครับอาจารย์
ต้นนี้ก็ แปดสิบครับ
แปดสิบลูกนะครับ
ครับ อันนี้ ตั้งเป้านะตั้งเป้าแปดสิบ
ครับ
นะครับตั้งเป้าไว้แปดสิบ
แปดสิบลูกต้องใส่ปุ๋ย สิบสองโลใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับสิบสองถึงสิบอ่าถึงสิบหกกิโล
ครับผม
นะครับต่อต้นต่อปีสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบเนาะ
อ่า
นะครับ
สองวันที่สิบสองนะครับ
อ๋องานเวิร์กช็อปนะครับก็จะเป็น อธิบายนะครับวิธีการ สังเกตนะครับเป็นวิธีการสังเกตตัว พืชนะครับว่าขาดธาตุอาหารอะไรบ้าง
ครับ
ก็คือมามาคุยเรื่องสรีระของพืช
อืม
แล้วก็มาคุยเรื่องการติดตาม
ครับ
ว่าปุ๋ย มันเป็นยังไงเราใส่ไปแล้ว ไม่ลดน้ำมันเป็นยังไงใส่ไปแล้วลดน้ำเป็นยังไงค่า อี ซี ความเค็มเค็มไม่เค็มมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสายบวกนะนะครับ เอาฮอร์โมนเอาปุ๋ยอะไรใส่ในน้ำไปแล้ว
ครับ
มาลอง test ดูซิว่าค่า อี ซี มันเกินหรือมันไม่เกิน
อา
นะครับสำหรับการมาพ่นทางใบ
ครับผม
อันนี้ก็จะได้ฝึกในการเขาเรียกในการใช้เครื่องมือ
อืม
เพื่อความเข้าใจนะครับเน้นไปที่ความเข้าใจแล้วก็จะได้ทำเวิร์กช็อปกันทุกคนเลย
ครับ อืม
นะครับ ส่วนพวก
ดีเลยครับ
อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็ทางเกษตรรับทราบเนี่ยก็จะเตรียมไว้ให้
ครับผม
นะครับ พวกปุ๋ยฮอร์โมนอะไรต่างๆ อยากรู้ว่าปุ๋ยอันนี้เค็มไม่เค็มอ่ะมาดูกัน
อา
นะครับ จะเตรียมปุ๋ยสูตรปุ๋ยไว้ให้เยอะแยะเลย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะครับ ก็คือวันที่ สิบสอง ตุลา
ครับผม
นะครับ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า นะครับอีกอีกคลาสหนึ่ง
ครับเพราะคน คือเข้ามาเยอะนะครับผมกลัว
ครับเข้ามาเยอะก็เลยแบ่งเป็นสองคลาส
กลัวดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ
ครับ ใช่ แต่ถ้ายังมีความประสงค์เยอะอยู่ก็อาจจะจัดเพิ่มอีกคลาสหนึ่ง
อืม
นะครับ อาจจะจัดเพิ่มอีกคลาสหนึ่ง
ครับ อันนี้ก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวลงมาชมสวนด้วยกันเลยใช่ไหมครับ?
ครับผม ใช่ เดี๋ยวมาชมสวน
อา
<laughs> มาชมสวนเนี่ยครับ แปลงสิบปี แปลงห้าปี มาดูครับ ใส่ปุ๋ยต่อเนื่อง ผมว่าห้าหรือหกถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยครับ ครั้งละหนึ่งกิโล แล้วก็ทุกอาทิตย์
ครับผม
เป็นแบบนี้ครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูของจริงครับ มาดูของจริงเลย
อืม
นะครับ มาดูของจริง
โอเค
ครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ